อยู่ๆเกิดอารมณ์ชั่ววูบ ก็เลยคว้าปืนยิงกระบาลเธอเข้าให้
เมื่อเท็ดคอฟอร์ดได้ลั่นไกยิงภรรยาของตัวเอง จากนั้นเขานั่งรอตำรวจมาที่เกิดเหตุ แล้วยอมให้ตำรวจจับเขาเข้าห้องขังแต่โดยดี ซึ่งคดีนี้อยู่ในความดูแลของวิลเลียมบิชัมอัยการหนุ่มไฟแรงที่รับทำคดีนี้โดยไม่ได้ตั้งใจนัก วิลลี่คิดว่าเขาจะจบเรื่องนี้ได้โดยง่ายดาย แต่เขาหารู้ไม่ว่าเท็ดได้วางแผนมาเป็นอย่างดี เท็ดคอฟอร์ดจะรอดจากข้อหานี้ได้อย่างไร และเขาคิดแผนการอะไรไว้จอห์นฮับ สตูดิโอขอเสนอ Fracture ค้นแผนฆ่าล่าอัจฉริยะ หนังเรื่องนี้ออกมาในปี 2007 ซึ่งนำแสดงโดยลุงแอนโทนี ฮอปกิน รับบทเป็นเท็ดคอฟอร์ด ประกบคู่กับไรอัน กอสลิงที่รับบทเป็นวิลลี่อัยการหนุ่มผู้หยิ่งทะนง จากนี้คือการสปอยหนังล้วนๆ ผมจะเล่าให้ทุกคนเข้าใจเนื้อหาของหนังได้ด้วยคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วลุยโลดเท็ดคอฟอร์ด นักธุรกิจสูงวัย IQ สูง ที่คิดว่าตัวเองเก่งฉลาดเหนือคนอื่น ภรรยาของเขาคือเจนนิเฟอร์คอฟอร์ด เธอได้แอบเป็นชู้กับร็อบหรือโรเบิร์ตนันเนลลี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจฝีมือดี เจนนิเฟอร์เธอไม่ได้เปิดเผยตัวตนกับร็อบว่าเธอคือใคร ชื่ออะไร บ้านอยู่ที่ไหน เธอบอกเพียงว่าเธอคือคุณนายสมิธ พวกเขานัดเจอกันเพียงอาทิตย์ละ2 วันเท่านั้น เท็ดคอฟอร์ดเขารู้เรื่องนี้มาโดยตลอด เท็ดได้วางแผนฆ่าภรรยาของเขา วันนี้เท็ดกลับจากที่ทำงานเร็วกว่าปกติ เพื่อตามดูทั้งสองคน และในตอนเย็นเท็ดได้ยิงกระบาลภรรยาตัวเองในบ้านของเขา หลังจากที่เธอเพิ่งกลับมาจากดื้อดื้อดื้อดึมกับร็อบ พอยิงเสร็จเขาก็เริ่มจัดฉากต่างๆ ตามที่เขาได้วางแผนเอาไว้ พอตำรวจมาเท็ดก็ไม่ได้หนีการจับกุมแต่อย่างใด ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่ร็อบเข้าเวรพอดี ร็อบเข้ามาเจรจาให้เท็ดมอบตัว แต่ล็อบไม่รู้เลยว่าผู้หญิงที่โดนยิงก็คือชู้รักของเขานั่นเอง เท็ดอนุญาตให้ร็อบเข้ามาคุยกับเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น ทั้งสองคนต่างวางปืนเพื่อความสบายใจ พอร็อบเห็นร่างภรรยาของเท็ดและรูปถ่ายที่อยู่บนผนัง ซึ่งเท็ดได้ลากร่างของเธอไปไว้ตรงนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าร็อบจะเห็นรูปถ่ายเธอด้วย ร็อบรีบพุ่งเข้าหาร่างของเธอด้วยความเป็นห่วงจนลืมตัว เท็ดหยิบปืนขึ้นมาจ่อที่ด้านหลังของร็อบ ร็อบเข้าชาร์จทันที และแน่นอนเท็ดถูกจับ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามา พวกเขาก็พบว่าภรรยาของเท็ดยังมีชีพจรอยู่ เจ้าหน้าที่รีบนำเธอส่งโรงพยาบาล อาการของเจนนิเฟอร์กระสุนได้ถูกสมองและทำให้สมองของเธอเสียหายร้ายแรง จนไม่สามารถซ่อมแซมได้อีกต่อไป ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ฟอเรสต์กำลังเก็บหลักฐานอยู่นั้น ร็อบก็บอกกับฟอเรสต์ว่าเขาอยากอยู่ในห้องสอบสวนด้วย เพื่ออยากให้คดีนี้รัดกุมก่อนที่จะส่งเรื่องให้อัยการ ในเช้าวันต่อมาวิลเลียมวิชัมหรือวิลลี่อัยการหนุ่มไฟแรงผู้ซึ่งชนะคดี 97% ของคดีทั้งหมดที่เคยรับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังจะย้ายงานไปทำงานที่วูตันซิม ขณะที่เขากำลังเตรียมตัวจะไปงานเลี้ยงเย็นนี้ นอร์แมนก็ขอร้องให้เขารับคดีของเท็ดก่อน เพราะตอนบ่ายไม่มีอัยการคนไหนในสำนักงานว่างไปขึ้นศาลได้ วิลลี่ก็ได้รับทำคดีของเท็ดอย่างไม่ได้ตั้งใจนัก เขาคิดว่ามันจะจบง่ายๆชนะแบบใสๆ เพราะมีทั้งคำรับสารภาพพยานและหลักฐานที่มัดตัวผู้ก่อเหตุอย่างแน่นหนา เมื่อขึ้นศาลเท็ดก็ได้บอกกับศาลว่าเขาต้องการแก้ต่างเองและได้ปฏิเสธที่จะใช้ทนายของรัฐวิลลี่ก็ได้กล่าวกับศาลว่าคุณครอฟอร์ดต้องการจะแก้ต่างเอง ซึ่งอาจจะใช้เวลานานพอสมควร ถึงตอนนั้นผมคงจะหมดหน้าที่แล้ว ซึ่งวิลลี่ตอนนี้เขาไม่มีใจอยู่ที่ทำงานเก่าของเขาแล้ว เพราะเขากำลังเตรียมตัวที่จะไปรับงานใหม่ที่วูตันซิมอย่างเต็มตัว แต่เท็ดก็ได้บอกกับศาลและวิลลี่อีกว่าเขาขอสละสิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาชั้นต้น และขอให้ได้รับพิจารณาโดยเร็วที่สุด พร้อมกับเหน็บแนมวิลลี่ว่าแบบนี้มันจะทันไหมคุณบิชัมศาลก็ได้บอกกับเท็ดว่าเรื่องคุณบิชัมคุณไม่ต้องห่วงหรอกทางสำนักงานอัยการเขาจะส่งคนใหม่มาแทนเขาแน่นอน เท็ดก็ได้แย้งอีกว่าไม่ผมชอบคุณบิชัมซึ่งก็ดูเหมือนว่าเท็ดตั้งใจจะไฟกับวิลลี่โดยเฉพาะแล้วศาลก็ทำตามคำขอของเท็ดคือการเร่งพิจารณาคดีให้เร็วที่สุด ในเย็นวันนั้นขณะที่วิลลี่กำลังจะไปงานเลี้ยงของที่ทำงานใหม่ร็อบก็เข้ามาหาเขาเพื่อเตือนเขาว่าเท็ดไม่ธรรมดาแต่วิลลี่ก็ได้บอกร็อบว่าคุณเซ็นรับคำสารภาพเองใช่ไหมงั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร ระหว่างที่เขาอยู่ในงานเลี้ยงกำลังเตาะอยู่กับนิกกี้การ์เนอร์หัวหน้างานใหม่ของเขาอยู่นั้นฟอเรสก็ได้โทรมาบอกเขาว่าปืนของเท็ดที่เจอในที่เกิดเหตุมันใช้เป็นหลักฐานไม่ได้เพราะมันยังไม่เคยถูกใช้ยิงเลยวิลลี่ก็ได้บอกให้ฟอเรสหาปืนกระบอกที่ใช้ยิงให้เจอปืนมันต้องอยู่ในบ้านแน่นอนคดีที่น่าจะลงเอยง่ายๆกลับไม่ง่ายแล้วตอนนี้เมื่อไม่มีใครพบปืนที่ใช้ก่อเหตุนั่นพอวิลลี่กลับมาที่สำนักงานเขาก็พบว่าเอกสารที่เขาส่งไปให้เท็ดถูกส่งกลับมาเขารีบเอาเอกสารนั่นกลับไปหาเท็ดที่เรือนจำด้วยตัวเองพร้อมกับถามว่าทำไมเท็ดก็ได้บอกว่าเอกสารนั่นมันไม่ได้เรื่องคุณไม่ได้ค้นพบอะไรสักอย่างแถมเขายังชวนวิลลี่มาเป็นทนายให้เขาวิลลี่ก็ได้แย้งว่าผมกำลังจะฟ้องคุณเท็ดก็เลยบอกว่าผมกำลังให้โอกาสคุณย้ายกลับมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหายนะขณะที่ยังทำทันและเท็ดก็ยังได้บอกวิลลี่อีกว่าผมเจอจุดอ่อนของคุณแล้วนั่นก็คือคุณอยากจะชนะเสมอวิลลี่หัวเราะแล้วก็พูดว่ากลายเป็นผมเป็นตัวตลกงั้นเหรอเท็ดก็พูดตอบว่าพนันได้เลยวิลลี่พอเท็ดพูดจบวิลลี่ก็ออกไป พอถึงวันขึ้นศาลวิลลี่ซักพยานทุกคนที่เห็นเหตุการณ์รวมทั้งหมอผู้รักษาภรรยาของเท็ดแต่เท็ดกลับมีท่าทีที่ไม่สนใจอะไรเลยกับสิ่งที่พยานแต่ละคนพูดแถมยังไม่ขอคัดค้านหรือซักพยานคนไหนเพิ่มเติมทำให้วิลลี่กับศาลและคณะลูกขุนต่างงงกันเป็นแถว
ถึงคราวคุณซักพยานปากนี้บ้างแล้ว
อ๋อ ไม่ซักครับ
แต่พอมาถึงร็อบขึ้นให้การขณะที่วิลลี่กำลังถามคำถามร็อบอยู่นั้นเท็ดก็ได้ขอค้านเป็นครั้งแรกพร้อมกับพูดว่าผมจะว่ายังไงถ้าตำรวจคนที่จับเราเขาเป็นชู้กับเมียเราอยู่ซึ่งทำให้ทุกคนอึ้งพูดอะไรไม่ออกโดยเฉพาะวิลลี่แล้วร็อบก็ได้พุ่งเข้าไปทำร้ายร่างกายของเท็ดต่อหน้าศาลอีกด้วยนั่นทำให้วิลลี่รู้ทันทีว่าคดีนี้เขาเจอของจริงเข้าแล้วและผู้พิพากษาก็ได้เชิญวิลลี่กับเท็ดเข้ามาคุยกันพร้อมกับบอกว่าหลักฐานทั้งหมดและคำสารภาพที่ร็อบเป็นคนรวบรวมจะไม่มีผลมันจะถูกกันออกไปในลักษณะของผลการกระทำที่มิชอบของเขาและศาลก็ได้ให้เวลาวิลลี่3วันเพื่อหาหลักฐานใหม่ถ้าเขาหาหลักฐานเพิ่มเติมไม่ได้เท็ดก็จะถูกปล่อยตัวพอวิลลี่กลับมาที่สำนักงานโรเบโตหัวหน้าของเขาก็ได้ถอดเขาออกจากคดีนี้เมื่อเขาไม่สบายใจเขาได้มาที่บาร์แห่งหนึ่งและบังเอิญเจอกับนิกกี้การ์เนอร์นิกกี้เห็นวิลลี่อาการไม่ค่อยดีเธอเข้ามาคุยกับเขาว่ามันเป็นเรื่องดีที่โรเบโตถอดเขาออกจากคดีนี้พร้อมกับบอกว่าฉันยังต้องอยู่แถวนี้อีกประมาณ1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นคุณควรจะกลับบ้านไปก่อนแล้วดึกๆค่อยโทรหาฉันนั่นล่ะครับในที่สุดวิลลี่ก็ได้ดื้อดื่มกับนิกกี้การ์เนอร์หัวหน้างานของเขาพอดื้อดื่มเสร็จก่อนที่วิลลี่จะกลับนิกกี้เธอก็ได้ชวนให้วิลลี่ไปที่บ้านของเธอในวันขอบคุณพระเจ้าที่จะถึงนี้แต่ในเช้าวันต่อมาวิลลี่ก็ได้เข้ามาพบโรเบโตพร้อมกับขอคดีคืนซึ่งโรเบโตก็ให้เขาแก้ตัวแต่ถ้าเขาแพ้เขาก็จะโดนไล่ออกซึ่งแน่นอนเขาก็ต้องพลาดงานใหม่ด้วยเช่นกันและมันอาจจะทำให้นิกกี้เธอไม่พอใจเป็นอย่างมากวิลลี่กับฟอเรสต์พยายามจะหาปืนกระบอกที่ยิงเจนนิเฟอร์เพื่อที่จะใช้มัดตัวเท็ดวิลลี่มาหาร็อบซึ่งสภาพเขาตอนนี้ดูแย่มากร็อบเล่าว่าเขาไม่รู้ว่าที่นั่นเป็นบ้านของเธอและไม่รู้ชื่อจริงของเธอด้วยซ้ำพวกเราแค่นัดเจอกันที่โรงแรมนิรามาอาทิตย์ละ2 ครั้งมันเป็นกติกาที่เธอตั้งไว้ถึงตรงนี้หนังจะแสดงให้เห็นว่าร็อบนั้นเขารักเจนนิเฟอร์มากและวิลลี่ก็ได้มาขอเทปกล้องวงจรปิดจากโรงแรมนิรามาแต่เจ้าหน้าที่ก็ได้บอกว่าต้องรอในที่สุดพวกเขาก็ล้มเหลววิลลี่กับฟอเรสต์ไม่สามารถจะหาหลักฐานเพิ่มเติมได้วิลลี่สิ้นหวังมากเขาได้มาเยี่ยมเจนนิเฟอร์ที่ไม่รู้สึกตัวอะไรเขาเฝ้าหวังว่าเธอจะฟื้นขึ้นมาให้การได้แต่ในความเป็นจริงหมอได้บอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะสมองของเธอบาดเจ็บมาก และในวันขอบคุณพระเจ้า วิลลี่ก็ได้มาทานข้าวที่บ้านของนิกกี้ ซึ่งพ่อของนิกกี้เขาก็เป็นผู้พิพากษาเหมือนกัน ระหว่างที่คุยกันเรื่องคดีของเท็ด วิลลี่ก็ได้บอกความจริงกับนิกกี้ว่าเขากลับไปทำคดีของเท็ดต่อให้จบ นิกกี้เธอไม่พอใจมากที่วิลลี่กลับไปทำคดีนี้อีกทำให้พวกเขาทะเลาะกัน เมื่อวิลลี่กลับมาบ้าน เขาก็เจอกับร็อบที่รอเขาอยู่ ร็อบบอกกับวิลลี่ว่าเขามีคนรู้จักที่ห้องหลักฐาน เขาสามารถสลับหลักฐานให้ได้แต่วิลลี่ไม่เห็นด้วยและไล่ล็อบกลับบ้านไป พอวิลลี่เข้ามาในบ้าน เขาก็เปิดฟังข้อความก็พบว่านิกกี้เธอโทรมาขอโทษ อีกข้อความหนึ่งคือเจ้าหน้าที่โรงแรมนิรามาได้ฝากข้อความไว้ว่าเทปกล้องวงจรปิดที่เขาขอไว้ได้แล้วขณะที่เขานั่งดูเทปอยู่กับฟอเรสซึ่งพวกเขารู้อยู่เต็มอกว่าชายในวิดีโอที่ไปสอดแนมร็อบและเจนนิเฟอร์นั่นคือเท็ดแน่ๆ แต่มันเห็นหน้าไม่ชัดไม่สามารถระบุตัวตนได้ วิลลี่ก็มีคำถามว่าเขาไปที่นั่นทำไม ทำไมเขาไม่ฆ่าเธอที่นั่น มันคือส่วนไหนของแผนที่เท็ดวางไว้ วิลลี่พยายามทุกทางแต่ก็ไม่สามารถหาปืนกระบอกนั้นได้ เมื่อถึงเวลาขึ้นศาลทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เท็ดวางแผนไว้ เมื่ออัยการไม่มีหลักฐานที่แท้จริงที่พิสูจน์ได้ว่าเท็ดเป็นคนก่อเหตุ เขาพ้นผิดทุกข้อกล่าวหา วิลลี่ไม่สามารถคัดค้านการปล่อยตัวเท็ดได้ เขาล้มเหลว เท็ดเดินออกจากศาลไป พร้อมกับเยาะเย้ยวิลลี่และร็อบ ร็อบเดินตามเท็ดออกไป แล้วนิกกี้ก็โทรมาปลอบใจวิลลี่ ระหว่างที่คุยกันนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น วิลลี่วิ่งออกไปดูก็ปรากฏว่าร็อบเขาได้ยิงตัวตายพอเท็ดออกมาได้ เขาก็จะเซ็นเอกสารเพื่อให้หมอถอดเครื่องช่วยหายใจของเจนนิเฟอร์ออก วิลลี่ไปขอร้องให้พ่อของนิกออกคำสั่งศาลเพื่อกันไม่ให้เท็ดฆ่าเจนนิเฟอร์ แต่เขาก็ช้าไป เจนนิเฟอร์โดนถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ววิลลี่ยังคงไม่ละความพยายาม เขานั่งหาทางที่จะจับเท็ดเข้าคุกให้ได้ เขานั่งอยู่ในห้องกับฟอเรสสองคน ระหว่างที่ฟอเรสกำลังจะกลับบ้านนั้น ก็มีโทรศัพท์เข้ามาพอดี ฟอเรสก็รับสาย เพราะเขาคิดว่ามันเป็นโทรศัพท์ของเขา แต่จริงๆ มันเป็นโทรศัพท์ของวิลลี่ ซึ่งโทรศัพท์ของพวกเขาทั้งสองเครื่องเป็นรุ่นเดียวกันและคนที่โทรมาก็คือเท็ด เขาโทรมาเยาะเย้ยวิลลี่ที่เขาพลาดงานอยู่วูตันซิม แต่มันก็ทำให้วิลลี่คิดอะไรบางอย่างได้ เขาบอกฟอเรสเป็นในๆ แล้ววิลลี่ก็รีบมาหาเท็ดที่บ้าน วิลลี่ถือปืนเข้ามาด้วย เท็ดเปิดฉากเล่าขั้นตอนที่เขายิงเจนนิเฟอร์ภรรยาของเขาให้วิลลี่ฟัง วิลลี่ก็บอกเท็ดว่าผมเห็นบางอย่างแต่อาจจะสายไปปืนของคุณกับร็อบเหมือนกันเปียบเลย คุณไปที่โรงแรมในบ่ายวันนั้น คุณได้เอาปืนของคุณสลับกับปืนของร็อบ เท็ดก็พูดแทรกขึ้นว่าคืนให้แล้ววิลลี่ก็พูดต่อใช่คุณคืนให้แล้วขณะที่ร็อบห่วงแต่เจนนิเฟอร์และเขาก็เดินออกจากบ้านไปพร้อมกับอาวุธที่คุณใช้ฆาตกรรมคุณนี่มันฉลาดเป็นกฎเลยเท็ดหัวเราะพร้อมกับบอกว่ายอมรับเถอะวิลลี่มันสุดยอดร็อบนั่งฟังตลอดการพิจารณาโดยที่หลักฐานชิ้นเดียวห้อยอยู่ข้างเอวของเขาวิลลี่เลยบอกว่าผมมีกระสุนนัดที่อยู่ในหัวเมียของคุณซึ่งผมแงะออกไม่ได้ตราบใดที่เธอยังอยู่มัน match กับปืนของร็อบแน่นั่นคือผมเจออาวุธฆาตกรรมแล้วเท็ดยิ้มแล้วก็พูดว่าแจ๋วมากวิลลี่หลักฐานโยงใยเป็นชุดๆเอาเลยไอ้หนูต่อให้เธอฟื้นขึ้นมาให้การมันก็ไม่มีความหมายใดๆเพราะศาลได้ตัดสินไปแล้วคุณแตะผมไม่ได้ วิลลี่ก็เลยพูดขึ้นว่าตอนคุณขึ้นศาลครั้งแรกข้อหาพยายามฆ่าเธอยังอยู่แต่คุณดึงปลั๊กเธอแล้วใช่ไหมนี่เธอตายแล้วคือฆาตกรรมคือเจตนาฆ่านี่คือข้อหาใหม่มีหลักฐานชิ้นใหม่พิจารณาใหม่เท็ดที่ตอนนี้พูดอะไรไม่ออกพูดได้เพียงว่าใส่หัวไปให้พ้นบ้านฉันพอเท็ดเดินออกมาข้างนอกก็มีตำรวจรอเขาอยู่แล้วแล้วฉากก็ตัดมาที่ศาลอีกครั้งและพวกเขาก็ได้สู้กันในศาลอีกรอบหนังเรื่องนี้ก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้เพื่อนๆคิดว่าเท็ดจะสามารถรอดไปได้อีกไหมคราวนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะครับหากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน IMDb ไป 7.2 คะแนนส่วน Rotten Tomato ก็ได้ไป 71% ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ